พาชมดอกไม้สวยๆที่ร้านดอกไม้หน้าสถานีรถไฟนะคะ ที่นี่ออสโล นอร์เวย์ค่ะ สวัสดีตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูราคาบ้านในเมืองที่กำลังขยายตัวในประเทศนอร์เวย์ค่ะ ที่นี่คือเมืองชีอยู่ห่างจากออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ประมาณ 35 กิโลเมตรนะคะ ดิฉันโดยสารโดยรถไฟ เรียกว่าเป็นรถไฟรถด่วน มาจากออสโล 10 นาทีเท่านั้นค่ะ เมืองนี้มีการขยายตัวเพื่อรองรับผู้คนที่อยู่ในเมืองหลวง ซึ่งมันแออัดแน่นไปทุกวันค่ะ เรามาอยู่ที่ชีนะคะ เมืองที่เราเคยอยู่ตอนแรกเลย คือสามีทำงานที่เมืองนี้ค่ะทุกคน ที่นี่คือนอร์เวย์นะคะห่างจากออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ประมาณครึ่งชั่วโมง ขับรถครึ่งชั่วโมง นั่งรถไฟ 15 นาที เราจึงเห็นการขยายตัวที่แบบใหญ่โตมาก จะพาทุกคนมาดูราคาบ้านค่ะทุกคน แล้วจะอึ้งเลย เมื่อก่อนจะมีร้านขาย จะมีประกาศขายบ้านแต่ไม่แน่ใจนะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยทุกคน มาดูราคาบ้านในนอร์เวย์ค่ะ ใครที่เคยดูคลิปคราวที่แล้ว โอ้ยแดดส่องอ่ะทุกคน มองไม่เห็นน่ะ หลังนี้เงินโครเนอร์ตอนนี้ก็คือ 1 โครเนอร์ต่อ 3 บาทก็คูณเป็น 3 เลยนะคะ นี่คือราคาบ้านที่นอร์เวย์ที่ดิฉันบอกว่าชาตินี้ไม่มีปัญญาซื้อแน่ ราคา 6 ล้านค่ะทุกคน 6 ล้านโครเนอร์ 3 6 18 18 ล้านบาทค่ะ แบบนี้พอจะมองเห็นเนาะ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์อย่างเดียวนะคะ6ล้าน8ทุกคน อพาร์ตเมนต์6ล้าน8สุดยอด อันนี้ก็อพาร์ตเมนต์นะคะ แสงมันเข้าอ่ะทุกคน เดี๋ยวยืนอย่างนี้สิโอ้ยแสงมันเข้า ราคาคือ อย่าพูดหลักล้านค่ะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเล็กๆ ราคา2ล้าน9ค่ะทุกคน สุดยอดแล้ว อันนี้เป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ว่าเป็นแบบ บ้าน2ชั้นค่ะ จะแบ่งครึ่งกับคนอื่นด้วยนะคะ หลังนี้ราคา 5.2 ล้านค่ะทุกคน อุ้ยสุดยอด ดูหลังนี้นะทุกคน น่าอยู่เนาะ 7.4 ล้าน 3 7 21 23 ล้านโดยประมาณ 23 ล้านบาท น่าอยู่อ่ะ น่ารักมาก ดูหลังนี้ ดูหลังนี้ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ วันเคยเห็นของจริงนะคะ โห มันมองไม่เห็นเลยอ่ะทุกคน เสียดายจัง ราคา 4.9 ล้าน ราคา 5 ล้านและ 4.95 ล้านทุกคน ป๊าด ราคาสุดยอดแล้ว บ้านหลังนี้ 5.99 ก็ประมาณ 6 ล้านทุกคน สุดยอดไหม ราคาในนอร์เวย์ เป็นไงล่ะ เราบอกท่านแล้ว นอร์เวย์ หลายๆคนน่ะ ชอบมาคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็เหมือนกับสงสัยนะว่าทำไมเราถึงยอมเดินทางไกลจัง เราซื้ออพาร์ตเมนต์แค่ 350,000 เองค่ะ เมื่อก่อนเราอยู่เมืองนี้นะคะ แค่ค่าเช่าอ่ะทุกคน เดือนละ 15,000 โครน ดิฉันทำงานนะคะ ได้เงินเดือน 20,000 โครนค่ะ นี่ยังไม่รวมค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าอาหาร ค่าอะไรนะ ค่าที่พักอะ 15,000 โครนไปแล้วค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง เลือกอะทุกคน เราอยู่สวีเดน เราตื่นเช้าหน่อยค่ะ แล้วก็มาทำงานในนอร์เวย์ เพราะว่าให้ทำงานแบบสามีขับรถเมล์ ภรรยาเป็นแม่บ้าน แล้วอยู่อาศัยในประเทศนอร์เวย์ ไม่ไหวค่ะทุกคน มันแพงมาก แพงเกินกว่าที่เราจะสามารถจ่ายได้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ คือเมืองนี้ดิฉันรู้หมดทุกซอกทุกมุมนะ เพราะเราเคยอยู่ที่นี่ประมาณสัก 3-4 ปีก่อนที่เราจะไปซื้อบ้านอยู่ฝั่งสวีเดนนะคะ ดิฉันกำลังจะพาทุกคนไปร้านเอเชีย ไม่ใช่สิ ร้านแขก แล้วมีผักไทยขายด้วย ไปค่ะ มาหามะเขือทุกคน ไม่มีนะคะ ไปดูข้างใน ไฮ มีผักไทยเยอะเลยค่ะ มีไอ้ถั่วพูด้วยทุกคน วันนี้เราต้องซื้อของเป็นเงินสดนะคะ บัตรเครดิตเราต้องรอจ่ายก่อนค่ะ สิ่งที่เราอยากได้คือมะเขือค่ะทุกคนจ๋า นี่ โอ้ยน่ากินจัง แพงมากทุกคนจ๋า แพ็คละ เกือบ200 บาทอะ เอาไปแพ็คเดียวเนาะ ถั่วพูด้วย แก่แล้วอะมันแก่แล้วค่ะ หรือจะเอามะระไหม เอามะระขี้นกกับมะเขือนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่บาทนะคะ มีทุเรียนด้วยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราได้ผักแล้วนะคะ 75 โครเนอร์ 37 21 200 น่าจะประมาณ 250 บาทค่ะ เราพาทุกคนดูบ้านฝั่งสวีเดนมาเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนดูบ้านฝั่งนอร์เวย์บ้างนะคะทุกคน บ้านราคาที่ กล้าพูดว่า 10 ล้านบาทขึ้นไปเถอะ มีไม่ถึง 10 ล้านบาทอ่ะ <laughs> ห้ามซื้อ โอ้ย สาวๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยที่มีบ้านอยู่ในประเทศนอร์เวย์วันยินดีด้วยนะ มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะคะ แต่เขาจะทำเพจว่าเขาอยู่ในประเทศนอร์เวย์ สร้างบ้านด้วยตัวเองเป็นเงินสด สร้างมาแล้ว3หลัง <laughs> วันน่ะเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังเลยค่ะ เพื่อนฝรั่งหรือแม้แต่หัวหน้าวันเขาบอกว่าโห ผู้หญิงไทยเนี่ยนะ สร้างบ้านในประเทศนอร์เวย์ได้3หลัง แล้วแต่ละหลังคือราคาประมาณ 10 ล้านโครเนอร์อะค่ะ หลังละ 30 ล้านบาทอะ แต่ว่าไม่ได้ดูว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะคะ แต่ก็น่ายินดีมากเลยนะ วันกับสามีวันนะ ยอมรับสภาพเลยค่ะว่า เราต้องทำใจแหละ เราบุญไม่ถึงทุกคน <laughs> พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ไปก่อน แล้วเราก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังเล็กๆที่ประเทศสวีเดนค่ะ ราคาถูกถูก อพาร์ตเมนต์ของวันเนี่ย ราคาประมาณ 1 ล้านบาทนะคะทุกคน เท่านี้แหละ ตอนนี้พาทุกคน เดินนะคะไปที่ทำงานคุณสามีค่ะ เราจะได้เห็นหมู่บ้านเห็นบ้านแบบโหหลังใหญ่ บ้านคนรวยเขาหลังใหญ่จริง แต่ละหลังเนี่ยราคาประมาณ 10 ล้านโครเนอร์แน่เลยค่ะ ไปค่ะ ลักษณะบ้านแถวโซนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ตรงนี้อยู่ในตัวเมืองนะทุกคน ข้างหน้าเป็นร้านค้าค่ะ ไปค่ะทุกคน จะพาทุกคนเดินดู อันนี้ที่นี่นะคะ ชื่อเมืองว่าชี เป็นเมืองที่กำลังขยายตัวรองรับการขยับขยายจากเมืองหลวงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เมืองหลวงแน่นมากค่ะ หลายๆคนเขาก็เลยออกมาอยู่ นอกๆเป็นถนนให้เราเดินไหม เดินได้ไหม เดินได้ เดินได้ ไม่แน่ใจอะว่ามันเป็นถนนหรือเปล่า ไปเดี๋ยวดูบ้านแต่ละหลังทุกคน แตกต่างจากโซนสวีเดนที่เราเคยพาทุกคนชมมากๆ เห็นไหม หลังใหญ่มาก บ้านแต่ละหลัง แล้วก็แพงมากอะโอ้ยดู ลักษณะโครงสร้างน่ะ หน้าตาของบ้านจะคล้ายๆกันค่ะ อุ้ยบ้านน่ารักจังเลยอะแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปถ่ายบ้านเขานะทุกคน เราได้แต่พาทุกคนเดินดูแบบนี้นะ คือโอ้โห อยากจะพูดแหละ ถ้าสมมุติว่าใครซื้อบ้านแบบหมดภาระหนี้สินน่ะ ถ้าเขาขายบ้านแต่ละหลังตรงนี้นะคะ คือเขา รวยอะทุกคน ไม่ต้องทำงานละ ถ้าไปอยู่เมืองไทยเนี่ย น่าจะอยู่ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ถ้าขายบ้านในเมืองนี้ คนที่เขารวยอะทุกคนส่วนใหญ่ก็คือพ่อแม่เขาซื้อบ้านไว้นะคะ พอเขาโตมาน่ะ บ้านมันใหญ่เกินไปเขาก็ขายเนี่ย อย่างเมืองนี้ก็คือราคาบ้านเนี่ยขึ้นแพงมากๆเลยค่ะ เรียกว่า10เท่าตัวเลยนะ 1เท่าตัวไม่ไหวอะ 10เท่าตัว เปิ้ลเคยอยู่เมืองนี้เมื่อ 15 ปีที่แล้วจ้า แต่ละหลังคือใหญ่อลังการ สุดๆ ตรงนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะทุกคน น่ารักเนาะ อพาร์ตเมนต์สีเหลือง คลิป ให้ดูหลังนี้ ใหญ่แล้วก็สวยมาก ดูบ้านแต่ละหลังนะ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์สร้างใหม่ค่ะ น่าอยู่มากเลยอ่ะ นี่คือบรรยากาศในนอร์เวย์นะคะ เมืองที่กำลังขยายตัว บ้านแต่ละหลังราคาแพงมาก โซนนี้เรียกว่าบ้านเศรษฐีทั้งนั้นค่ะ ใครอยู่แถวนี้บ้างขอเสียงหน่อยค่ะ พี่ๆน้องๆคนไทย ดูหลังสีขาว สุดยอด หลังใหญ่มาก เห็นไหมคะทุกคน อันนี้เป็นแบบบ้านสร้างใหม่ สวยนะคะ เดี๋ยวนะทุกคน ปรับกล้องให้ชม กล้องเราแบบ แอบถ่ายเด้อ โอเคค่ะทุกคน เราเดินมาถึงสามีแล้ว ส่วนสามีขับรถไปรับเราค่ะ ก็เลยต้อง <laughs> ขับรถวนมารับภรรยาอีกรอบหนึ่ง นี่คือความนิสัยใจเย็นของเขาค่ะ ไม่มีโกรธนะคะ ไม่มีคำว่าโกรธนะ นี่แหละคือ น่ารักมาก คือเราไม่ได้นัดหมายกันค่ะ ว่าเรานัดหมายกันเมื่อเช้าวันไม่คิดว่าตัวเองจะเดินทุกคน สรุปว่าเราเดินมา เราก็เลยไม่ได้บอกเขา <laughs> มาถึงที่ทำงานสามีแล้ว ส่วนสามีไปรับเรา กำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความพอดีเลย เดี๋ยวเขาวนรถกลับมารับเราตรงนี้นะคะ กลับบ้านแล้วนะคะทุก คน
Ikke greit i det hele tatt. Vi er nødt til å ha.
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน
กลับมาถึงบ้านสามีรอกินข้าวจ้าทุกคน วันนี้ก็เลยทำหมูชุบแป้งทอดนะคะ กินกับ มันฝรั่งอบหรือเฟรนช์ฟรายค่ะ หิวมากเลย คุณสามีก็หิวก็เลยบอกว่างั้นตอนเย็นเย็นวันนี้เรามาถึงบ้านเร็วหน่อยนะคะ วันนี้ดิฉันทำงานเช้ามาก มาถึงบ้าน 5 โมงเย็นค่ะทุกคน ก็ได้กินมื้อหนักๆก่อนที่เราจะนอน อยู่ไกล บ้านอยู่สวีเดน ทำงานนอร์เวย์แบบนี้ ดิฉันจำเป็นจะต้องหลับก่อน 2 ทุ่ม ไม่ดึกเกิน 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตื่นตี 4 เสาร์อาทิตย์ตื่นตี 5 เป็นแบบนี้มา 13 ปีแล้วค่ะทุกคน ก็ไหวนะคะ แล้วก็ ใช้เวลาพักผ่อนในวันหยุด แล้วก็กินอาหารอร่อยๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ก็สู้ได้นะคะ ยังไม่เคยแบบป่วยถึงกับไปทำงานไม่ไหวสักครั้งเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้รอชมมื้อเย็น แล้วก็ทานมื้อเย็นด้วยกันนะคะทุกคน ใครชอบก็นั่งรอได้เลยจ้า
และวิถีชีวิตสัญจร อาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์ อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วยจันทรา
สุกแล้วจ้า มาชิมกัน นี่ น้ำพริกที่เราทำเอง <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ ซอสพริก ใช้น้ำจิ้มไก่ ผสมกับ <coughs> ซอสพริกศรีราชานะคะทุกคน ยังคงมีอาการไออยู่นิดหน่อยค่ะ มื้อเย็นหลังเลิกงานนะคะ วันนี้หิวไปทำงานด้วยกัน หิวทั้งคู่ พรุ่งนี้นอนตื่นสายก็เลยกินมื้อหนักเลยค่ะ นอนตื่นสายได้สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ไปทำงานนะคะ แต่ว่าเข้างาน 10 โมงค่ะ กินกับผักสดก่อน อร่อย
เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่
อาหารมื้อเย็นของเราค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนมันฝรั่ง
มาดามบ้านนาสวีเดน
สุกแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน